ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปกันไปนานไหมก็ไม่ค่อยนานพักนี้ลงคลิปแต่น่าเบื่อต้องขอประทานโทษนะคะเผื่อมีความขี้เกียจลงคลิปแล้วก็ไม่มีเวลาว่างจะลงคลิปเลยนะคะ จริงเมื่อวานลงคลิปแล้ว แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์แล้วมันก็ลบไม่ได้นะคะ คลิปวิดีโอนั้นเป็นไรก็ไม่รู้คือเมื่อวานก็เครียดมากๆแล้วนะคะ ก็ต้องขอประทานโทษอีกรอบนึงนะคะ ถ้าใครดูไม่ได้ แต่สำหรับเราดูได้แต่คนอื่นดูไม่ได้เพราะเป็นติดลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ เราจะแก้ปัญหายังไงดี โอเคค่ะ ถ้าเราว่าหรือจะลงคลิปตามปกตินะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นราคามีความเหนื่อยมากๆเลยนะคะ วันหยุดนี้คือแบบเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งโทรมทั้งเพลียประมาณนั้นนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่าเบื่อเรากันไหมที่เราลงคลิปแบบน่าเบื่ออะไรประมาณนั้นนะคะ บ๊ายบาย